บัตรที่นี่บัดที่นี่พัสดุเขาไปเบิ่ง Jamie, lonely, กันสมัยเขาสมัยเขาสี่สิบเจ็ดปีแหละฝนตกจังสี่คู่ผ้าเลียดเลยลูกนักเรียนวันนี้ไม่ต้องเรียนพัสดุนะมต้องมาตั้งเพืําน่วยการลรงเลียนบ่ต้องมาตั้งวัดลูกบักสอสอนไทยวัดหรือใมันพว่อน่วยกันติเกียนมีอย่างแต่คู่ใหญ่โคโลแล้วคู่ใหญ่อันนี้มใส่ยังก่อนลูกภาษาไทยนะทับพว่อน่วยการ วงเรียบฝ่ายปฏิบัติการเหมือนฮานังเทีออยว่าอยากตะเขยอบรูนะเมื่อนี้สมัยพศเลียนซีสิบเจ็ดปีซีเจ็ดปีขึ้นหลังบมาเรี้ยงขดแม่งนะคู่คู่คู่ไปประตรงเรียนเอาเงินเดือนเขยากับให้พันีนะเราบอกอ่ะครับพวกผมบัดนี้สมรสกากกับเพื่อนอย่งแล้วอ่างแต่เสาหอดเทียงบัดขาบขาบซีมองเสาหาวสาวไปแล้วบ่มีแนวเหรียญนะบ่มีแนวเหรียญกับย้ไว้บัดทีนี้แล้แต่มันแล้แต่มันลก มันไล่ออกลดหน้าองก็ม like ีอยู่มันซ่อนสาดตมันอย่างเคยเว้เฮยเบ้จำพ่อสักไว้ดีๆนะเจื่อพอสักไว้ดีๆอันซ่อนศาดต์มันนอย่างเฮ้ยเบ้เป็นซ้อนซสมารถชกแต่าดู้กแทนรัดสรเวลาพอสักวอาให้สิตายเขียดหลายออ ต้องเรียนก็ได้ซีโม่งคุณซีห้าหกก็เรียนเดี๋ยวเลยต้องมาอ้างหรอกอ้างนั่นสก,กุลอ้างเด็กซอสซอสคนนั้นคนนี้เขยี้เว่ยแล้วไปเบิ้องนหนึ่งพยายงค์าเบิางประเภทว่าจะขวงคักอะไรเท่า,าไหร่เนี่เบื้องนีลูกเด้อ ที่จะขวางมีไปขายขายอันขุดขี้ดินเฮจะเอขายขุดขี้ดินอันอันก็แม่นขายขายขุดขี้ดินขายหินขายหินไปถมเมืองอยูด่ดอนถ้านี่เราอยากได้ขึ้นอยากได้ขึ้นครับเจ้าเด้สมุนีเนี่ยสมุนกอยเนี่ยไม่อนอมื่เมืองขี้หินเห็นปะนั่นแหละดี๋ยววัสสักเซเบิงเมืองขี้หิน,นเฮ้ยเอ้ แต่อีกซ่้นหนึ่งนั่ยากขายให้ขายหน้าว่าได้เป็นคณะกรรมการเพราะสักบอกใครว่าแค่เขียนเงนโครงสางของโรงงานมาแปดแสนล้านบาทแล้วเดี๋วเว็บบางหลานไว้หรอกหรกบังหลานไว้นั่นแหละมีวัสดุมีแด้พังคโค่นบ่พังคโค่นแล้วไปยิงบอกว่าเออขึ้นเลยขึ้นในรอบซีดาวเลย บ่แล้วเลื่อนเลยแหละเลื่อนให้เป็นสามดาวลอยเว้นนะี่แหละบ่แล้วค่อยลำบากเลยลูกวันที่นี่ใหญ่แล้วมากดคีย์จะมเหรอะแล้วปฏิบัติไปเรื่อยๆใหญ่ไหมลนะ่ะเพื่อรถมันเบรกแตกเนี่ยกูดป้อนขอบมุ่นเข้าไปนะหลายคนอยู่นี่แหละบ้านกูอยู่ซอนะน้ำซุสสอๆเนี่ยต้องเปลี่ยนไปคนอื่นดอกอีหล่ะ เฮเวย่างน้ำสลายสลายป่านมาที่กินขี้ซุ้มนึงเห็นเห็นมันออกทีวีฝุ่นก้มกาบตีนมันอยู่ฝุ่นเฮ้ยเวเอาหัดเงาน้ำสกุลสร้างเดียวหัดอีละไม่เอาหัดไล่ไปไลมม่มาแมงมันตกตกุ้งขึ้นเกา่า